กับเรียนท่านประธานกรรมาธิการ พี่น้องเกษตรกรชาวนา พื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่ท่านประธานได้ แถลงเมื่อสักครู่ก็เป็นประเด็นที่ครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับส่วนของผมเองผมอยากจะเสริมอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนก็ คือ ปัญหาดังกล่าวปัญหาพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่ใช่เพิ่งเกิดในปีนี้ หรือไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อปีที่ผ่านมาแต่เกิดมาตลอดระยะเวลา เพราะฉะนั้นรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านรู้ครับว่าพี่น้องไถนาตอนไหนหว่านข้าวตอนไหนเกี่ยวข้าวตอนไหน ต้นทุนการทำนาท่านรู้ วันนี้ครับถ้าต้นทุนการผลิตปัจจัยการผลิตมันเพียบพร้อม ราคาที่พี่น้องเกษตรกรชาวนา ขายได้ราคาสัมพันธ์กันพี่น้องเกษตรกรชาวนาอยู่ได้ครับเขาไม่มาหรอกครับแต่วันนี้ที่เข้ามาเนี่ยเพราะเขาอยู่ไม่ได้ รัฐบาลจัดหาปัจจัยการผลิตไม่เพียบพร้อมแล้วยิ่งเพิ่มขั้นตอนในการทำงานนั่นก็คือมาตรการห้ามเผา อันนี้จริงห้ามเผาเนี่ยชาวนาก็พร้อมปฏิบัติตามครับแต่มันเพิ่มต้นทุนให้พี่น้องชาวนาแค่นั้นเอง นะครับวันนี้ถ้าราคาขายข้าว มันอยู่ในราคาที่พี่น้องชาวนาเขารับได้เขาไม่ออกมาหรอกครับปีที่ผ่านมา1ตันกิโลหนึ่ง10 บาทแต่วันนี้กิโล6 บาทครับเขาอยู่ไม่ได้ นะครับ นะเขาอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาอยู่ไม่ได้ สิ่งสำคัญเลยก็คือรัฐบาลจะต้อง มา subsidize จะต้องมา รับรองมา support นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับว่า ทุกๆปีท่านรู้ว่าชาวนาต้องทำนาเกี่ยวข้าวตอนไหน นาปีทำช่วงไหนนาปังทำช่วงไหนไทม์ไลน์ตรงนี้มันมีอยู่แล้วเป็นปฏิทินของพวกท่านอยู่แล้ว อย่าให้มันซ้ำรอยครับนี่คือมันซ้ำรอย อย่างนาปังที่นาปีที่ผ่านมาเนี่ยกว่าที่รัฐบาลจะคลอดมาตรการต่างๆออกมาเนี่ยนะปาเข้าไปวันที่29พฤศจิกา ข้าวนาปีออกสู่ท้องตลาดแล้วครับมาตรการพยุงราคาข้าวมาตรการช่วยเหลือชาวนาไม่เป็นประโยชน์เลย นะครับผมก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากฝากไปยังรัฐบาลในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาขอบพระคุณมากครับ